ขบวนการฮั้วสวค่ะคุณผู้ชมพีคมากเพราะว่าเส้นเงินที่
ครับ
DSI ตรวจสอบเนี่ยเริ่มเห็นความชัดเจนพีคที่สุดคือปลายทางอยู่ที่คนคนหนึ่งเขาอยู่ในองค์กรอิสระเขาดังมากเลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับปลายทางไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียวนะแต่มีคนคนนี้อยู่ด้วย
คนนี้เกี่ยวข้องแล้วถ้ารู้ว่าเขาอยู่องค์กรไหนนะคุณผู้ชมจะโอ้
แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันมีการผ่องถ่ายเงินออกไป
มันสะเทือนไปหมดเลยอะค่ะ
นะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะบัญชีม้าอันนี้เราไม่ได้ว่าในมุมขององค์กรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของ
ค่ะ
DSI ที่เขากำลังตรวจสอบอยู่แล้วเขาก็บอกว่ากลุ่มคนที่อาจจะเป็นขบวนการฮั้วเนี่ยนะซึ่งเราก็ไม่รู้มีเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ
คืออันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมนะคือบางทีเนี่ยไปเหมาเขาเป็น130 140เนี่ยบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้ คือเขาถูกเอาชื่อไปใช้คือเขาเป็นคนดีเด่นดังไง
ใช่ใช่
เขาอาจจะเอาชื่อไป ประกอบกับคนที่เขาเหมือนกับว่าอยากจะลงคะแนนให้แล้วเขาจำเลขไม่ได้อะเขาก็จดกันไปเป็นอยู่ในโพยอ่ะใช่ไหมคนที่ไม่รู้ก็มีฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีเส้นเงินโยงไปถึง
ค่ะ ตัวเลขน่าจะไม่ได้ถึง138อย่างนั้นหรอก
ก็เราก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่แต่นี่เราพูด
แต่ไม่รู้จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแค่ไหนนะ
แต่อันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าถ้าเผื่ออยู่ในอนุมานที่
ค่ะ
ทางฝ่าย DSI เขาตรวจสอบเนี่ย138 คนเนี่ย
คือเอาแม็กซิมัมไปก่อนอะ
นะทีนี้ตอนนี้มันไปพบเส้นเงินแบบนี้ครับคือเรื่องฮั้วตอนนี้เขาก็ว่ากันไปแล้วนะมันก็จะมีเขาบอกว่ามันมีกระบวนการที่เกี่ยวกับเงินเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นเพราะว่าเขาไปขอเอกสารการแต่งตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทีมผู้ช่วยสวถูกไหมครับ
ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วที่ DSI ขอไปทางวุฒิสภาว่าขอหน่อยดูประวัติว่าคุณแต่งตั้งมาจากไหนอะไรยังไงเสร็จแล้วทางวุฒิสภาก็ไม่ยอมส่งให้
ใช่
DSI บอกว่าเดี๋ยวขอไปเอามติของสวก่อน
ครับคือเขาอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ย
ใช่
นะฮะที่เป็นมันมีคนอยู่3ประเภทนะคือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสว ผู้ชำนาญการประจำตัวสวและผู้ช่วยดำเนินงานสว
ค่ะ มาเงินเดือนมานะคะสว1คนจะมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวได้1คน
ครับ
เงินเดือน 28,800
ครับ
สว1คนจะมีผู้ชำนาญการประจำตัว2คนเงินเดือน 18,000 แล้วก็จะมีผู้ช่วยดำเนินงานได้5คนเงินเดือน 18,000 เนี่ยอันนี้ทั้งหมดนี้นะคะเรียกว่า8อัตราสำหรับสว1คน
ใช่ทีนี้8อัตรานี้นะครับเอามาคูณเงินเดือน นะครับเอาเราแม็กซิมัมเลยของ ที่ DSI เขาสอบนะ
ค่ะ
ครับ ก็เอามาคูณเงินเดือนคือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสวเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสว138คนค่าตอบแทนรวมต่อเดือนนะเพราะว่าสว1คนมีได้1อัตราถูกไหมคนละ 28,800 บาท138คนก็3 ล้าน 9 ผู้ชำนาญประจำตัวสว2อัตราต่อคน
ค่ะ
นะรวมสว138คนก็จะมีได้276คนค่าตอบแทนรวมต่อเดือน276คูณ 18,000 ครับ
ค่ะ
ก็ได้4 ล้าน 9กับเกือบ5ล้านนะฮะผู้ช่วยดำเนินงานสว5อัตราต่อคน ก็จะมี690คนครับค่าตอบแทนรวมต่อเดือน690คูณ 18,000 ก็ได้12 ล้าน 4แสนบาท
รวมแล้วค่าตอบแทนของคนกลุ่มนี้ทั้งหมดนะคะ 1,104 คนเนี่ยเราคิดจากจำนวนสวที่ DSI เนี่ยขีดกรอบว่า138 คนนะเท่ากับว่าใช้งบประมาณเป็นค่าตอบแทนรวมๆนะคะ
ครับ
21,362,400 บาทต่อเดือน
สรุปง่ายๆคือเดือนละ 21.3 ล้านบาท
20 กว่าล้านอะต่อเดือนเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้ไอ้เงินตรงนี้
แล้วมันไปไหนยังไงมันเกี่ยวข้องกับขบวนการยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ เงินจำนวนนี้เป็นเงินหลวงครับเงินของรัฐกับภาษีประชาชนนะแต่กระบวนการฮั้วเนี่ยมีการนำไปทอนคืนให้กับแกนนำกระบวนการฮั้วทำเป็นรายได้ต่างตอบแทนแลกกับตำแหน่งสว หรือตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการและผู้ช่วยดำเนินงานสวไม่ต่างอะไรกับการซื้อขายเก้าอี้เซ็งลิ้งตำแหน่ง
เอาละแล้วเขาทำกันนะโอ้โหมีตั้ง3แบบนะเงินทั้งนั้นคุณผู้ชมรูปแบบที่1นะคะขบวนการฮั้วเนี่ยออกเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดฮั้วให้คือขบวนการเขาจะลงทุนให้นะแล้วลงทุนยังไงก็ไปจ่ายให้
ครับ
voter จ่ายให้กลุ่มพลีชีพจ่ายค่าเดินทางที่พักให้สำหรับคนที่อยากเป็นสวจะมีคนมาลงทุนให้
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ยเขาก็จ่ายให้ต่อ1สวนะคะประมาณ 1-2 แสนบาททีนี้เมื่อคนคนนั้นที่อยากเป็นสวได้เป็นขึ้นมาจริงๆ
ครับ
ต้องผ่อนคืนนะจ๊ะ
ต้องผ่อนคืนเขาตกลงกันไว้
เพราะว่าเขาลงทุนให้คุณก่อนแล้วไงเหมือนคุณไปทำไปรูดบัตรอะอย่างนั้นอะ
ก็คือพอได้เงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทเนี่ยก็มาผ่อนคืนเช่นเดือนละหมื่นก็10 เดือน
ผ่อนคืนขบวนการจ้ะ
ก็แสนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้เรื่องนี้มันไม่ใช่ไม่มีร่องรอยนะจำได้ไหมที่เขามาเปิดเสียงโทรศัพท์พูดคุยกันนะเขาก็เสนอนะว่าท่านไปไหมเดี๋ยวออกห้างบินให้
ใช่ค่ะ ค่ะ เออ
ค่าโรงแรมให้เสร็จแล้วพอได้ตำแหน่งแล้วอะอย่าลืมนะเอาผู้ช่วยสวมาให้ผมนะอะไรจำได้ไหม
ไอ้นั่นแหละ อ๋อแลกกันอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่แหละแนวนั้นแนวนั้น
แล้วก็มีรูปแบบที่2ค่ะ
ครับ
รูปแบบที่2เนี่ยมันจะพีคกว่ารูปแบบแรกนะรูปแบบที่2คือสวแต่ละคนเนี่ยคือเรารู้กันอยู่ว่าจะมีอีก8อัตราที่เข้ามาช่วยทำงานใช่ไหมคะผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยดำเนินงานเนี่ย
ใช่ ครับ
ขบวนการฮั้วก็เอาละอ้าวคุณสวเราขอโควต้าหน่อยดิคุณมีตั้ง8คนเราขอ7อัตรานะ
โอ้ขอเยอะนะ
ขอเกือบหมดแต่ขอเนี่ยขอแล้วเราจะได้ตั้งคนของเราเข้าไปเขาก็เอาคนของเขาที่อยู่ในขบวนการมาพอ7คนเข้าไปอยู่ปั๊บได้เงินเดือนใช่ไหมคะต่างคนต่างได้เงินเดือนก็จะมีกระบวนการโอนเข้าบัญชีม้านะโอนเข้าบัญชีม้าแล้วก็จะมีกลุ่มพลีชีพมาเบิกเงินต้องใช้กลุ่มพลีชีพเพราะว่าถึงเวลาจับได้เนี่ยคนนี้โดนก่อนชื่อมันปรากฏอยู่ในบัญชี
ครับ ครับก็เหมือนพวกขบวนการคอลเซ็นเตอร์แหละ
ใช่คล้ายๆกันอย่างนั้นพอมาเบิกเงินได้เงินปั๊บนู่นละค่ะส่งคืนเข้าไปที่กระบวนการอันนี้มันเลยจะซับซ้อนกว่าแบบแรกนิดนึง
ครับ ทีนี้เงินเนี่ยที่เรารวบรวมว่าเป็นรายได้ของกลุ่มเนี่ย1,104
ค่ะ
คนเนี่ยนะฮะ1,100 กว่าคนเนี่ยนะครับ ต้องไปตัดออกเพราะว่าอันนั้นคิดจาก8อัตรา
ต้องคิดจาก7 เท่านั้น
ตอนที่เขาคิดจาก7ทีนี้มันก็เป็นเงินประมาณการแล้วเพราะว่า7เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเอาตำแหน่งไหนเพราะเงินเดือนไม่เท่ากันก็คงจะราวๆเดือนละ18 ล้าน ที่ส่งกลับไปทีนี้จริงๆไอ้วิธีเนี้ยมันไม่ได้มีแต่สภาสูงนะคือสภาล่างบางพรรคเขาก็ทำนะ
ก็ทำ
ก็คือเหมือนกับว่าส่งคน คืออย่างนี้สสคนหนึ่งก็จะมีได้8คนนี้เหมือนกัน ก็จะของพรรคก็ส่วนหนึ่ง
มันก็จะมีการขอนั่นขอนี่
พรรคก็จะเป็นขอโควต้าไปแล้วก็เอาเงินเดือนไปบริหารก็มีนะก็มีคนทำนะ
และไอ้คนที่เข้ามาเป็นตามโควต้าที่เขาให้มาเนี่ยถ้าต้องส่งเงินเดือนคืนแล้วเขาได้อะไรอะคะ
ก็คือพวกนี้บางทีเขาได้เครื่องราชบางทีเขาได้ เขาเรียกอะไรนะนามบัตร บางทีเป็นคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีนามบัตรว่าเป็นผู้ช่วยดำเนินงานมีอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไปสามารถหาประโยชน์อย่างอื่นได้
ดิฉันผู้ช่วยสส
นี่แหละนี่
วคนนี้ค่ะ
แหละเอ้าอย่างที่เขาไปจับพวกแก๊งขูดรีดอะไรทั้งหลายเมื่อปีก่อนๆจำได้ไหมครับที่ไปเป็นคณะทำงานของรัฐมนตรีมั่งของสสมั่งไป
ใช่เหรอ ค่ะ ใช่ใช่
เป็นนักร้องยื่นร้องเรียนนู่นนี่นั่นแล้วก็ใช้บัตรพวกนี้ เดินไปเดินไปเดินไปนั่นรวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ละคน
แล้วมันเลิศนะเพราะว่าสวเขาอยู่ยาวนะคะ
ครับ5 ปี
พอเขาอยู่ยาวมันก็ใช้ได้แล้วพอเขาไม่อยู่แล้วเราก็เติมคำนำหน้าในนามบัตรว่าอดีต ก็หากินไปเรื่อยๆ
อันนี้เราหนึ่งเราออกตัวอีกทีนะข้อมูลจาก DSI สองไม่ได้กล่าวหาทางองค์กรนะครับเป็นบางคนนะบางคนนะ
ไม่ได้พูดชื่อใครด้วยนะบางคนแต่มีไหมนะมันก็มีอะไรอะแบบที่3ค่ะเมื่อสักครู่ที่พี่ประกรณ์พูดไปแล้ว
ที่เขาทำแบบนี้ อันนี้หนักเลย อันนี้หนักเลย
เครื่องราชมาเกี่ยวข้อง
ครับ
ตำแหน่งซื้อตำแหน่งที่จะได้เครื่องราชนะคะเพื่อให้ได้เครื่องราชนี่แหละ
ครับ
มันต้องตั้งต้นแบบนี้ค่ะสวคนไหนที่เป็นประธานกรรมาธิการสามัญใดๆใช่ไหมคะ
ก็คือบางคนนะบางคน
บางคนก็จะเป็นได้แค่บางคนเท่านั้นแหละเขามีสิทธิ์ที่จะไปตั้งเลขานุการที่เป็นคนนอกหรือไปตั้งตำแหน่งในกรรมาธิการตำแหน่งอะไรก็ได้อะค่ะ
ครับ บางตำแหน่งเนี่ยมันมีโอกาส
บางตำแหน่งมีสิทธิ์จะได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะแล้ว
ใช่
สุดๆเลยคือ พอเขามีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งคนเข้าไปใช่ไหมเขาขาย
ก็อาจจะมีราคาสนนราคา 500,000 บาทอย่างนี้นะ
ก็แพงนะพี่ประกรณ์
แล้วก็มีการไปโอนมีคนมารับเงินไปอาจจะมีเข้าบัญชีม้าบ้างบัญชีไหนบ้างเขาบอกว่ามีการไปตรวจเส้นทางเงินมีสวบางคนไปกดเงิน
ค่ะ ฮะ
ไอ้ก้อนเนี้ย
อุ๊ยตาย
จากตู้ ATM บางทีตู้ ATM บางทีเขาก็มีกล้องวงจรปิดไง
คือเราก็ว่าไอ้จุดนี้มันเลวร้ายแล้วนะคะมันไม่จบเท่านั้นตรงที่นอกจากขายนึกว่าขายขาดเปล่าไอ้คนที่ซื้อไปอ่ะได้เครื่องราชแล้วลาออกและไอ้คนตั้งอ่ะก็เลยได้ตั้งคนใหม่ก็ได้เงินอีกรอบนึง
ครับ ก็ว่ากันไป
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
อุ้ย
นี่นะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า DSI ก็กำลังเร่งคดีอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าจะเปิดกระบวนการที่เราพูดให้ฟังเนี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณนรินทร์
ค่ะ
เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นว่ากระบวนการนี้นะครับจะมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็น่าจะอีกราวๆ1 เดือนอาจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ ทั้งอ้างยี่ฟอกเงินแล้วก็เงินที่ไหลไปผ่านบัญชีม้าไปเนี่ยไปเข้า นะฮะ
ค่ะ
บิ๊กองค์กรอิสระองค์กรหนึ่ง
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นนะถ้าภายในเดือนนี้ออกมานะออกชื่อมานะคุณผู้ชมจะอึ้งค่ะ
ครับ ทีนี้ขอปิดท้ายสั้นๆนิดเดียวก็คือว่ามี
ค่ะ
คนบอกว่าเอ๊ะฮั้วสวนี่มีจริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเขาแลกคะแนนกันผิดตรงไหน
ก็ผิดตรงไหนอ่ะ
ทีนี้มันมีปัญหาขึ้นมาแล้วสิครับ
ว่า
ว่าศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งเนี่ยเพิ่งจะตัดสินคดีหนึ่งไปเร็วๆนี้เองนะครับ
ค่ะ
มันมีปัญหาคือมันมีคนร้องกับคนที่ถูกร้องเนี่ยนะ
เรื่องแลกคะแนนนี่เหรอคะเฮ้ย
ใช่ ทีนี้ มันตอนที่เขาตัดสินเนี่ยเราก็ไม่มีเป็นข่าวไงปรากฏว่าท่านวัดสิงห์สมิธเนี่ยท่านนี้เขาเคยอยู่ศาลนะครับแล้วเขาเคยเป็นประธานกรรมการสิทธิ์นะเขาเอามาโพสต์ไว้ครับเขาบอกว่าคดีเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยกกต.ยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งเอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยอยู่กลุ่ม4คือกลุ่มสาธารณสุขเป็นผู้สมัครสวนะครับกลุ่ม4นะ
ค่ะ
ทีนี้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นสวนะแต่ว่าไปมีหลักฐานครับว่าไปแชทคุยแลกคะแนนกัน
โอ้เป็นหลักฐานแชทเหรอเนี่ย
ทีนี้ศาลเนี่ยก็มี ข้อมูลหลักฐานตามที่กกต.ส่งไปนะครับศาลบอกว่าข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าผู้คัดค้านทั้งสองคนเนี่ยกระทำการอันเป็นการทุจริตเลือกสวทำให้การเลือกเนี่ยมิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมนะ
อ๋อ
ฮะแล้วก็บอกว่าถึงแม้นะฮะ ไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนะแต่ว่าผิดเจตนารมณ์ฮะ นะนี่นะแม้ไม่ปรากฏว่าผู้คัดค้านทั้งสองได้รับประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินการกระทำของทั้งสองเนี่ยเป็นเหตุให้ทั้งสองได้รับคะแนนสูงสุดเรียงตามลำดับ5คนแรกของผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของกลุ่มที่4กลุ่มการสาธารณสุขถือว่าเอาเปรียบผู้สมัครรายอื่นทำให้ผู้สมัครรายอื่นได้รับความเสียหายไม่เป็นธรรมเจตนารมณ์ของการเลือกสวเสียไป
โอ้โห
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองครับ
แลกคะแนนนี่
แลกคะแนนก็ผิดแล้ว
เป็นเรื่องใหญ่มากใหญ่เวอร์
ใช่
อุ๊ยแล้ว138คนนั้น
แล้วทีนี้ถ้าเผื่อ
ค่ะ
มีเรื่องเส้นทางเงินล่ะครับ อันนี้คือไม่ต้องสืบเลยว่าผิดชัวร์ๆถ้าคดีถึงศาลนะทีนี้ปัญหาคือคดีจะถึงศาลเมื่อไหร่ เพราะว่าสองคนเนี้ยไม่ใช่สวไง
อ๋อนี่อีกสักพัก ใหญ่ๆเออ
เป็นผู้สมัคร
ค่ะสุดท้ายก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปก็จะดำเนินการทางการเมืองอะไรของตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ